เมื่อหนุ่มน้อยวัยใสพลาดโดนแม่เพื่อนบุกขย้ำไส้เดือน จนทำให้เรื่องราววุ่นๆหลายอย่างได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาจอห์นฮับ สตูดิโอขอนำท่านเข้าสู่ มหากาพย์ของการบุกขย้ำไส้เดือนผยองเดชในหนังเรื่อง Behaving Badly จอห์นขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาลิกกำลังเครียดเขาพยายามตั้งสติกับปัญหามากมายที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกับชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บิลลี่เพื่อนสนิทของเขาถูกจับขังคุกพ่อของเขาที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมอำพราง และตำรวจดันไปเจอศพชายคนหนึ่งที่ท้ายรถของแม่ และในตอนนี้แม่ของเขาก็เครียดมากถึงขั้นพยายามฆ่าตัวตาย และเขียนจดหมายสั่งเสีย แต่ยังดีที่ริกมาเจอก่อนจึงเรียกรถพยาบาลมาช่วยแม่ไว้ได้ทันตำรวจได้เข้ามาสอบปากคำริกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอตำรวจอ่านจดหมายลาตายของแม่ริกก็ทำให้ได้รู้ว่าแม่ริกนั้นรู้เรื่องที่ริกกับพาเมลาเคยจัดนัดกระชับมิตรกัน ซึ่งพาเมลาเธอเป็นทั้งเพื่อนสนิทของแม่ริก และเป็นแม่ของบิลลี่เพื่อนสนิทของริกอีกด้วย ซึ่งริกก็ค่อนข้างรู้สึกอายมากๆ ที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผย อีกทั้งเขายังกังวลว่านีน่าสาวที่เขาแอบชอบจะมารู้เรื่องนี้ ก่อนแม่ริกจะฆ่าตัวตาย เธอก็ยังเป็นห่วงน้องหมาว่าจะไม่ได้กินอาหาร จึงพ่นสีที่ประตูโรงรถเตือนลูกๆของเธอว่าอย่าลืมให้อาหารน้องหมา ย้อนกลับไป2 อาทิตย์ก่อนหน้านี้ ริกอาศัยอยู่กับพ่อที่แสนเจ้าชู้กับแม่ผู้ขี้เมา สตีฟพี่ชายคนโตและคริสตินพี่สาวคนรอง เวลาว่างริกก็มักจะไปช่วยงานจิมมี่ผู้จัดการบาร์ที่คริสตินพี่สาวของริกทำงานอยู่ และวันนี้จิมมี่ก็ได้มอบหมายให้ริกไปตามเซอร์ริสหนึ่งในแดนเซอร์สาวให้มาทำงาน แต่เซอร์ริสนั้นขี้เกียจเลยขอให้ริกช่วยโกหกจิมมี่ว่าเธอป่วยเพื่อแลกกับการลงไปคุยกับไส้เดือนให้กับริก เมื่อเซอร์ริสเปลือยหน้าอกเท่านั้นริกก็เสร็จก่อนเสียแล้วปุ๊บปั๊บเย็นเลยบักริก3 วิริกรู้สึกอายมากเลยรีบวิ่งหนีออกไป เขาตรงไปหาบิลลี่ที่บ้าน แต่กลับลืมเคาะประตูทำให้ริกเปิดประตูไปเจอบิลลี่กำลังสไลด์ไส้เดือนอยู่อย่างฟินๆด้วยความที่แม่ของบิลลี่นั้นชอบริกมาก เธอเลยออกอุบายใช้ให้บิลลี่ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะได้อยู่กับริก2 ต่อ 2 และแม่บิลลี่ก็จัดการยั่วยวนริกและดื้อดื้อดึมกันในที่สุด แมตช์นี้เป็ดน้อยรุ่นใหญ่ขย้ำไส้เดือนไว้ใส่คารัง และนี่ก็เป็นการเสียตัวครั้งแรกของริก วันต่อมาริกก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไปเรียนกับบิลลี่เหมือนเคย ทั้งสองคุยกันเรื่องที่จะวางแผนจีบนีน่าแต่อุปสรรคก็คือนีน่ากำลังคบกับเควินอยู่ ทันใดนั้นคาริสลูกชายเจ้าพ่อประจำเมืองก็ได้มาพูดดูถูกริกว่านายไม่มีทางจีบนีน่าติดแน่นอนด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายจะยอมให้ใครมาหยามได้อย่างไรริกจึงพนันกับคาริสว่าภายใน2 อาทิตย์ถ้าเขาจัดนัดกระชับมิตรกับนีน่าได้สำเร็จคาริสจะต้องจ่ายให้เขา 1,000 ดอลลาร์และถ้าไม่สำเร็จริกจะต้องเสีย 1,000 ดอลลาร์ให้กับคาริสเช่นกัน แต่พอหลังจากนั้นริกก็เริ่มกังวลว่าเขาอาจจะทำไม่สำเร็จจึงตัดพ้อกับตัวเองในห้องน้ำทันใดนั้นโรนาหญิงสาวเซ็กซี่ก็ปรากฏตัวขึ้น เธออ้างว่าเป็นนักบุญที่คอยช่วยเหลือวัยรุ่นที่กำลังมีปัญหาโรนาทักทายริกก่อนจะทิ้งท้ายว่าให้มองหาสัญญาณจากพระเจ้า แล้วเธอก็เดินจากไปปล่อยให้ริกยืนงงๆและแล้วโชคชะตาก็เข้าข้างริกเมื่อนีน่าได้บอกเลิกกับเควินต่อหน้าต่อตาเขา หลังจากนั้นริกก็ได้มีโอกาสลงเรียนวิชาเดียวกันกับนีน่า ทำให้ทั้งสองได้มีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่แล้วก็เกิดข่าวร้ายขึ้นเมื่ออาจารย์ผู้อาวุโสท่านหนึ่งได้เกิดหัวใจวายในขณะที่กำลังสอนทำให้นักเรียนในคลาสต่างพากันตกใจริกก็ใช้โอกาสนี้เข้าไปคุยกับนีน่าและชวนเธอไปงานศพอาจารย์ด้วยกันโดยริกจะอาสาไปรับที่บ้านซึ่งนีน่าก็ตอบตกลงแต่หลังจบงานศพรถที่ริกยืมแม่มาใช้นั้นก็ถูกรถของนักบวชมาชนท้ายทำให้ต้องส่งรถเข้าซ่อมที่อู่โดยความที่ริกอยากได้รถยนต์ของแม่บิลลี่ไปใช้เลยยอมจำใจไปดื้อๆกับแม่บิลลี่เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการใช้รถเพราะว่าริกนั้นอยากจะพานีน่าไปดูคอนเสิร์ตซึ่งริกก็ยอมลงทุนไปซื้อแป้งมันให้จิมมี่เพื่อแลกกับตั๋วคอนเสิร์ต VIP ซึ่งทั้งหมดที่เขาทำนั้นก็เพื่อทำให้นีน่าประทับใจด้วยเหตุนี้โรนาก็ได้มาเตือนริกถึงห้องนอนว่าอะไรที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องอาจจะทำให้มันจบไม่สวยก็เป็นได้แล้วโรนาก็หายวับไปทำเอาริกถึงกับงงว่าเธอเป็นคนหรือผีกันแน่หลังจากริกกับบิลลี่ไปรับนีน่าทั้งสามก็แวะไปเอาตั๋วคอนเสิร์ตกับจิมมี่ที่โมเทลแต่พอริกเอาแป้งมันให้จิมมี่จิมมี่กลับบอกว่าไม่มีตั๋วและปิดประตูใส่หน้าริกกับบิลลี่ใช่แล้วจิมมี่นั้นหลอกใช้ริกให้ไปซื้อแป้งมันมาให้เท่านั้นทันใดนั้นริกก็เหลือบไปเห็นรถของพ่อจอดอยู่อีกฝั่งโดยความที่สงสัยว่าพ่อมาทำอะไรที่โรงแรมตอนกลางคืนว่าแล้วทั้งสามก็รีบตามไปดูแล้วก็จับได้คาหนังคาเขาว่าพ่อของริกและพ่อของบิลลี่กำลังจัดนัดกระชับมิตรกับเป็ดน้อยเดลิเวอรี่แบบเป็นหมู่คณะโคตรบันเทิงโดยความที่บิลลี่กับริกนั้นถูกกักบริเวณอยู่แต่กลับพากันหนีออกมาเที่ยวส่วนพ่อริกและพ่อบิลลี่ก็ไม่อยากให้ภรรยารู้ทั้งสองฝ่ายเลยตกลงจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับริกก็ได้ขอโทษนีนาที่ไม่ได้พาไปดูคอนเสิร์ตตามสัญญาแต่นีนาก็ไม่ได้โกรธอะไรตรงกันข้ามเธอกลับรู้สึกสนุกที่ได้อยู่กับริกวันต่อมาริกก็โดนแม่ต่อว่าอย่างหนักเรื่องที่เขาหนีเที่ยวเมื่อคืนเพราะแม่ของริกนั้นได้จ้างนักสืบตามสืบสามีอยู่สักพักหนึ่งแล้วและเธอกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องหย่าสามีเพราะทนกับพฤติกรรมเจ้าชู้ของเขาไม่ไหวและแม่ริกก็ลากกระเป๋าหนีไปพักผ่อนคนเดียวและในวันนี้ครูใหญ่ก็ได้เชิญแม่ชีมาสอนในคาบเรียนตอนเช้าแต่ทว่าจู่ๆแม่ชีก็ช็อกเสียชีวิตกระทันหันเหมือนกันซึ่งบิลลี่กับริกก็เลยเอ่ยปากขอครูใหญ่ให้ยกเลิกคลาสเรียนวันนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับแม่ชีซึ่งครูใหญ่ก็ไม่ค่อยพอใจริกกับบิลลี่เลยเรียกเข้าไปคุยส่วนตัวในขณะที่รอครูใหญ่อยู่ในห้องริกก็แอบค้นโต๊ะทำงานจนไปเจอกับซองสีน้ำตาลในลิ้นชักซึ่งในนั้นเป็นรูปถ่ายจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของนักเรียนหญิงและนีน่าก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกครูใหญ่แอบถ่ายบิลลี่กับริกจึงทำข้อตกลงกับครูใหญ่ว่าต่างคนต่างอยู่แล้วริกก็ยึดภาพถ่ายเอาไว้เพื่อที่จะนำมันไปเผาทิ้งการที่ริกกับนีน่าสนิทกันมากขึ้นทำให้เควินไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่และมักจะคอยหาเรื่องริกกับบิลลี่อยู่เป็นประจำด้วยความที่รถยังซ่อมไม่เสร็จทางเจ้าของอู่ก็เลยส่งรถสำรองมาให้ใช้ซึ่งริกก็ชอบมากพอรถสำรองที่ส่งมาให้ใช้นั้นเป็นรถสปอร์ตคันงามพอได้รถมาริกก็พาบิลลี่และนีน่าไปขับรถเล่นแต่ขับไปได้ไม่ทันไร ตำรวจก็ได้ขับรถตามมาลากตัวริกไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนเรื่องศพที่อยู่หลังรถของแม่เขาซึ่งริกก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีศพอยู่หลังรถแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนนี้สมาชิกทุกคนในครอบครัวริกนั้นถูกตำรวจคอยจับตาดูพอริกที่ตอนนี้เอาแต่หลบซ่อนก็ไม่สามารถออกมาช่วยลูกชายได้เลยส่งทนายสาวสวยให้มาประกันตัวริกกลับบ้านพอริกกลับมาเจอพี่สาวและเพื่อนๆกำลังปาร์ตี้เล็กๆกันอยู่ริกที่รู้ว่าเขาต้องแพ้พนันคาริสเนื่องจากเขาไม่อยากจัดนัดกระชับมิตรกับนีนาเพื่อที่จะชนะพนันริกจึงคิดแผนหาเงิน 1,000 ดอลลาร์โดยการขายบัตรให้เพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านโดยโฆษณาว่าในปาร์ตี้มีสาวสวยเซ็กซี่มากมายซึ่งแม่บิลลี่ก็ไม่พลาดเมื่อรู้ว่าริกเป็นคนจัดปาร์ตี้และเธอก็อยากจะดื้อดื้อดึมกับริกมากๆจึงลากริกไปที่ห้องครัวและพยายามจะเผด็จศึกริกให้ได้โดยความที่แม่บิลลี่ทนไม่ไหวเลยเอาเครื่องปั่นมาใช้กับเป็ดน้อยของเธอทันใดนั้นบิลลี่เดินเข้ามาพอดีและก็ตกใจมากที่เห็นแม่ของเขากำลังฟินในตอนนี้แม่บิลลี่คุมสติไม่อยู่เกาะติดริกไม่ยอมปล่อยริกก็เลยโทรให้จิมมี่มาช่วยจัดการแม่บิลลี่แทนเขาซึ่งจิมมี่ก็ตกลงจะช่วยและในตอนนี้ก็มีแขกมากมายหลั่งเข้ามาปาร์ตี้ที่บ้านของริกเขาขายตั๋วได้เงินเป็นกอบเป็นกำริกก็ไม่พลาดที่จะชวนนีน่ามาปาร์ตี้ด้วยกันทั้งสองได้มีโอกาสคุยกัน2 ต่อ 2และริกก็ตั้งใจจะสารภาพความในใจกับเธอแต่ก็ถูกขัดจังหวะพอแม่บิลลี่วิ่งหนีจิมมี่มาหาริกเมื่อแม่บิลลี่เห็นริกอยู่กับนีน่าก็เลยโมโหหึงจึงเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับริกแถมในตอนนี้จู่ๆคู่ปรับพ่อของริกก็ดันโผล่มาหาเรื่องเขาเนื่องจากว่าเขาตามหาพ่อริกไม่เจอริกก็พยายามจะไปตามง้อนีนาแต่ทว่าตอนนี้ปาร์ตี้เริ่มเกิดเรื่องวุ่นวายเพราะมีตำรวจนักข่าวต่างพร้อมใจมาที่บ้านของริกนักข่าวต่างตีกันแย่งทำข่าวเรื่องศพที่อยู่หลังรถแม่เขาส่วนเควินก็พยายามหาเรื่องริกที่เข้ามายุ่งกับนีน่านีน่าโกรธริกมากเลยง้างมือจะเอากระเป๋าฟาดหน้าริกแต่ริกหลบทันทำให้กระเป๋าฟาดไปโดนหน้าตำรวจแล้วนีน่าก็โดนจับข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เมื่อเกิดเรื่องวุ่นวายตำรวจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เลยยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้สายไฟขาดแล้วก็ตกลงมาไปช็อตนักข่าวสลบคาที่หลังจากนั้นทุกคนก็โดนรวบตัวไปขังที่โรงพักไม่ว่าจะเป็นบิลลี่แม่บิลลี่นีน่าจิมมี่คริสติน่าและคนอื่นๆที่อยู่ในงานยกเว้นริกแต่ริกก็ต้องตามมาที่โรงพักและบังเอิญเจอกับครูใหญ่ที่ตอนนี้ถูกจับข้อหาแอบถ่ายภาพนักเรียนหญิงจิมมี่ก็ได้ขอให้ริกช่วยติดต่อทนายให้กับเขาแล้วริกก็ได้แวะไปหาพี่สาวพร้อมกับปลอบใจว่าไม่ต้องห่วงเขาจะหาเงินมาประกันตัวเธอแต่ทว่าเงินที่เก็บค่าตั๋วเข้าปาร์ตี้นั้นริกได้ใช้ประกันตัวพี่สาวหมดแล้วเลยไม่พอที่จะประกันตัวบิลลี่ริกก็ต้องยอมปล่อยให้เพื่อนนอนคุกอีกคืนส่วนนีน่าก็แทบไม่อยากจะคุยกับริกเลยถึงแม้ริกพยายามจะขอโทษที่เป็นต้นเหตุให้เธอถูกขังคุกก็ตามริกกลับมาบ้านนอนพักอยู่ในห้องคนเดียวและทันใดนั้นโรน่าก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับปลอบใจริกและบอกว่าพระเจ้าเท่านั้นจะช่วยเขาได้ซึ่งริกก็ยังไม่ชินกับการที่โรน่าโผล่มาแบบเงียบๆจากนั้นริกก็ตัดสินใจไปที่โบสถ์เพื่อที่จะสารภาพผิดและหวังว่าอะไรๆน่าจะดีขึ้นแต่พอริกสารภาพบาปที่เขาเคยจัดนัดกระชับมิตรกับแม่ของบิลลี่นักบวชก็เกิดไม่พอใจ เพราะเขาก็กำลังแอบคบกับแม่ของบิลลี่อยู่แต่ไม่วายแม่บิลลี่ก็ยังตามมาวุ่นวายกับริกถึงที่บ้านและพยายามยั่วยวนชวนริกดื้อดื้อดื่มกับเธอแต่ครั้งนี้ริกใจแข็งและไล่แม่บิลลี่ออกจากบ้านอย่างสุภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันริกก็ได้ไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลหลังจากที่เธอพยายามฆ่าตัวตายและโชคดีมากที่แม่ของริกไม่เป็นอะไรมากโดยความที่ริกไม่มีเงินจ่ายค่าแพ้พนันคาริสจึงยอมให้เขาตัดนิ้วแทนแต่ก็โชคดีที่คาริสเห็นใจริกและยกเลิกการเดิมพันด้วยความที่แม่บิลลี่เอาแต่ช้อปปิ้งจนลืมประกันตัวบิลลี่ทำให้ริกต้องไปขอร้องให้ทนายของพ่อมาช่วยประกันตัวบิลลี่แทนริกก็ได้ปรับความเข้าใจกับแม่รวมถึงพี่ชายและพี่สาวริกรู้ดีว่าแม่ไม่มีความสุขเลยที่อยู่กับพ่อจึงได้รวบรวมเอกสารฟ้องหย่าให้กับแม่ซึ่งแม่ก็รู้สึกไม่กล้าหย่าเพราะเธอกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวริกเลยปลอบใจแม่ว่าแม่ไม่ได้อยู่คนเดียวสักหน่อยพร้อมกับเอาน้องหมาที่พกใส่กระเป๋ามาให้แม่อุ้มไว้แม่ของริกก็กอดน้องหมาด้วยความดีใจทางด้านนีนาก็ได้ทำงานพาร์ทไทม์ที่โรงพยาบาลแห่งนี้และเธอก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าแท้จริงแล้วริกก็ลำบากไม่น้อยที่ต้องคอยดูแลช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่ชายพี่สาวและสุดท้ายนีนาก็ให้โอกาสริกอีกครั้งทั้งสองปรับความเข้าใจกันแล้วก็จูบกันอย่างดุจเดิมและเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending ส่วนเรื่องศพที่อยู่ท้ายรถนั้นหนังไม่ได้เฉลยว่าใครเป็นคนทำขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ